ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋แล้วก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผม Red DeMon นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับซีรีส์กากไปเทพ อี พี ที่สี่แล้วนั่นเองนะครับผม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าสำหรับซีรีส์กากไปเทพของเราในครั้งนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาทำ quest ทั้งหมดในแปดอันนี้นะครับผมทั้งหมดในแปดอันนี้เลยจะทำเท่าที่ทำได้เนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะมาเริ่มจาก quest ที่ เป็นอันนี้ก่อนเลยละกันสำหรับ quest พัดลมนะครับผมสำหรับ quest นี้ทำยังไงก็ส่วนมากเนี่ยคนก็จะแนะนำให้ใช้ bug นะซึ่งผมเนี่ยก็แนะนำเพิ่มอีกคนหนึ่งว่าให้ใช้ bug นะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำ quest ให้ครบแปดอันเลยแล้วเราก็จะเอาเงินไปซื้อพวกประเภทตลับเมตรหรือว่าเจ็ตนั่นเองนะผมเพราะมันค่อนข้างจำเป็นในการใช้นะผม นี่ มาทุกคนก็บอกไว้ก่อนเลยนะผมว่ามันอาจจะค่อนข้างใช้เวลานานมากสำหรับคลิปนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยดูแล้วทำตามเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะสามารถทำ quest ได้หมดเหมือนผมเลยนั่นเองนะก็ขอบอกก่อนเลยนะครับผมว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจนตอนนี้เนี่ยผมมียอด sub อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน กว่า sub แล้วนะผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองนะครับผมขออยู่ด้วยกันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะผมว่าสำหรับ ไอ ดี ใหม่ตัวนี้เนี่ยจะทำ quest ได้หรือเปล่าก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เพิ่งอยู่ได้แค่ด่านแรกๆเองกำลังไปต่อนะผมอ่า ดูกันนะผมผมไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงเส้นชัยหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่า ด่านต่อๆไปเนี่ยมีด่านอะไรบ้างผมก็ค่อนข้างที่จะเสียวอยู่นะส่วนไอ้เงิน สองพันห้าร้อย เนี่ยผมเอามาจากไหนคือเมื่อประมาณสองวันที่แล้วหรือสามวันที่แล้วเนี่ยผมไลฟ์สดนะผมเป็นซีรีส์กากไปเทพแบบ special นะผมก็คือซีรีส์ที่ผมแบบนั่งไลฟ์สดเล่นกับคนดูแล้วไม่ได้เล่นกับคนดูหรอกนั่งไลฟ์สดฟาร์มแล้วก็พูดคุยกับคนดูนะผมประมาณนั้นนะถ้าเกิดอยากให้ผมไลฟ์สดแบบนั่งพูดคุยกับคนดูอีกเนี่ยก็ต้องแบบกดไลค์คลิปนี้นะผมให้ถึงสักประมาณ หนึ่งพัน ไลค์นะผมเดี๋ยวผมเนี่ยว่างๆจะมาไลฟ์สดให้ดูกันอีกนะผมก็กดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมากดอ่าเอ้ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแบบฟาร์มนั้นให้ดูอีกนะครับผมอ่าแค่กดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ก็พอแล้วนะครับผม
Okay.
โอเค ก็ ไม่ผ่านนะท่านผู้ชมมันโดนตีนะท่านผู้ชมมันโดนตีล้มโอเคก็สำหรับ quest นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากตรงด่านพวกประเภทแบบนั้นนั่นแหละท่านผู้ชมอ่านี่ผมขอพูดตรงๆเลยนะผมมันจะยากตรงด่านแบบนั้นแหละโอ้ได้เงินมาเจ็ดสิบเลยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใหม่นะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคลับนะผมเทคนิคลับสุดยอด ไม่ใช่ลับสุดยอดหรอกปึ๊บปึ๊บ นี่แล้วก็ปึ๊บนี่ เทคนิคลับสุดยอดปึ๊บผมเนี่ยจะกดไอตัวแบบลอยขึ้นแล้วก็กดแบบให้มันไปเรื่อยๆนั่นเองก็คือเอาง่ายๆคือผมเนี่ยจะลอยข้ามด่านไปเลยนั่นเองนะ นี่ผมจะลอยข้ามด่านไปสูงๆเลยจะได้รอดนั่นเองนะคือมันเคลื่อนที่ไม่เร็วนะผมเพราะว่าสำหรับรหัสนี้เนี่ยไม่มีลูกอมกินนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะนานหน่อยนะผมเพราะว่าผมเนี่ยจะกะจะทำ quest ให้ได้สักอย่างน้อยนะอย่างน้อยให้ได้สักสี่ quest นะท่านผู้ชมแล้วคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาอีกสี่ quest นะแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปทางด้านของ quest ไอ้พัดลมให้ได้แน่นอนนะผมส่วนไอ้ quest The Box นี่น่าจะยากหน่อยเดี๋ยวผมจะเอา quest ไอ้นี้นะผมอ่าแล้วก็น่าจะ quest ก้อนเมฆ quest อันเนี้ยไอ้สะพานนี้แล้วก็ quest target นะผมน่าจะเอาประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมอ่าส่วน quest อีกสี่ quest ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้นะผมไว้ให้มันเริ่มโหดก่อนเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเอาจริงแล้วผู้เล่นใหม่เนี่ย โอกาสที่จะทำ quest The Box ผ่านเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆเลยอันนี้พูดตรงๆนะ quest The Box เนี่ยเป็น quest ที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยทำได้ค่อนข้างยาก มากๆนะไม่ใช่ยากธรรมดานะแต่เป็นยากมากๆนะเพราะว่าไอ้ The Box เนี่ยไอ้ตัว Lucky Block เนี่ยมันค่อนข้างกวนตีนนะท่านผู้ชม ไอ้ Lucky Block เนี่ยมันค่อนข้างจะกวนตีนเรานะก็อาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราผ่านด่านนี้ได้ปุ๊บ อ่าผมไม่น่าจะลงไปหรอกท่านผู้ชมโอเคโอเค ฟึบหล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 บ เราจำเป็นต้องหลบนะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นมันจะตีโดนเรานะ ปึ๊บ โอเคหลบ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  ผมกลัวมากเลยถ้าเกิดว่ามันตีโดนผมเนี่ยผมจะร่วงลงไปแล้วต้องเริ่มใหม่เลยนั่นเองนะก็ตอนนี้ก็ถึงด่านประมาณนี้ด่าน ยู เอฟ โอ นี่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะสู้เท่าไหร่นะด่าน ยู เอฟ โอ นี่ค่อนข้างค่อนข้างยากเหมือนกันนะไม่ได้ง่ายนะสำหรับคนที่ไม่มีเอ่อ speed ความเร็วที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากๆเลยนั่นเอง อ่ะอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้มีลูกอมนะมันจะค่อนข้างยากนะสำหรับ ไอ ดี นี้ มันไม่เหมือน ไอ ดี หลักนะผมที่มีลูกอมเนี่ยท่านผู้ชม ผู้ชม โอเค ตอนนี้เหมือนผมเสียเค้กไปแล้วก้อนหนึ่ง <laughs> ดีนะยังรอดอยู่ดีนะยังรอดอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวลอยไปเรื่อยเราลอยไปเรื่อย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวลอยไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวเองเนี่ยลงไปเก็บตรงไอ้ลงไปตรงกล่องนะครับผมท่านผู้ชมก็มันก็เลยมาถือว่าค่อนข้างไกลผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำ quest ได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมเนี่ยเลยมาค่อนข้างไกลเลยนะท่านผู้ชม อ่ะเราลองดูนะปึ๊บ ปั๊บได้เรียบร้อยก็ได้เงิน หนึ่งพัน แล้วก็ได้บล็อกไอซ์เนี่ยอีกหนึ่งร้อยบล็อกนั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับบล็อกนะเราจะได้มีไว้ใช้สร้างในส่วนกล่องเนี่ยน่าจะเก็บไม่ได้นะเก็บเพื่อก็ตายนะ อ่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ quest ที่เหลืออีกสาม quest ด้วยกันนะท่านผู้ชม อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเป็นทางด้านผมเอาไปทางด้านของ quest นี้ก่อนแล้วกัน quest ลูกโป่งนี้ อ่ะมันเป็น quest ก้อนเมฆดิพูดผิดก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยใช้ bug มันจะง่ายมากๆนั่งนั่งนั่ง นี่ใช้เป็น bug นะท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็ ทำยังไงก็ได้นะผมให้ขึ้นไปแตะก้อนเมฆให้เร็วๆก็พอนะ ก็ถือว่าไม่ยากนะก็มันก็เหมือนกับการทำ bug แล้วเราก็ปีนขึ้นไปเรื่อยปีนไปเรื่อยๆพอปีนไปได้ในระดับหนึ่งปุ๊บเราแค่ค่อยกดไล่ตามก้อนเมฆให้ทันเฉยๆก็ quest นี้ได้อีกหนึ่งร้อยก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมองว่าเราน่าจะอืม น่าจะได้จรวดในคลิปนี้นะจรวดสีแดงนะ ตลับเมตรน่าจะยังไม่ได้ท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะผมสำหรับการทำ เอ เอฟ เค เนี่ยผมมีวิธีทำ เอ เอฟ เค แบบไม่จำเป็นต้องใช้ตลับเมตรอยู่ ปึ๊บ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 โอเคเราขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอ่าเราไปฝั่งนี้ไฟฝั่งนี้ไฟฝั่งนี้ โอเค โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อเรียบร้อยได้เงินมาอีกหนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชม โอเคได้เงินมาอีกหนึ่งร้อยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทางด้านของ quest อันต่อไปเลยนะผมจะเอาเป็น quest target แล้วกันอันนี้ได้ถึงเทอร์โบมาอีกสองอันเลยด้วยกัน อ่า quest target อันนี้ก็แค่เราลอยไปชนไอ้ตรงนี้เฉยๆใช่ไหม น่าจะใช่แล้วท่านผู้ชมมา แค่เราเข้าไปนั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นทางด้านของ bug เลยแล้วกันเพราะมันทำง่ายดี ก็ส่วนมากเนี่ย bug อันเดียวก็กินขาดแล้วก็ใช้ได้เยอะมากๆเลยดูดิ นี่ไอ้ผมวางผิด นี่ นี่ท่านผู้ชม bug อันเดียวก็กินขาดเลยไปได้ยาวๆเลยนะดูดีดูดีผมก็กำลังลอยขึ้นไปนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะลอยขึ้นไปข้างบนนะแล้วผมก็จะเข้าไปเก็บนั่นเองนะปุ๊บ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  นี่ก็ได้มาอีกสองร้อยนะผมและก็ได้ไอ้เจ้าเทอร์โบไอ้ มันเรียกว่าเทอร์โบว่าผมผมเรียกว่าเทอร์โบแล้วกันนะอีกสองอัน ตอนนี้ก็มีตังค์อยู่ที่ สามพันแปดร้อย แล้ว quest ต่อไปเนี่ยผมจะทำเป็น
Okay.
quest นี้นะท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นเหมือน quest สะพานอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ติดไฟ quest นี้ถือว่าไม่ยากนะแค่เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ทำไงก็ได้ให้เข้ารูตรงนี้แค่นั้นเองนะถือว่าค่อนข้างง่ายนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงนี้ก่อนเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะเราก็จะใช้เป็น bug เหมือนเดิมนะเพราะว่า bug เนี่ยมันทำง่ายมากผมก็จะวางรอเลยนะวางไปทางด้านของเก้าอี้รอ ว่ามันมันง่ายวางเก้าอี้รอได้ อ่าเดี๋ยวบล็อกเค้กเดี๋ยวเราขึ้นไปเราก็วางเลย ไปดังเก้าอี้แล้วเราก็จะรีบวางเลยนั่นเองนะเป็นเพื่อความเร็วนั่นเองนะ ฟึบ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  โอเช ปรับปรับ ปรับ โอเคท่านผู้ชมนี่ โอเคเดี๋ยวผมปีนลงแป๊บเดี๋ยวผมปีนลงแป๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊ ฟึบเรียบร้อยได้เงินมาอีกสามร้อยห้าสิบก็ผมมองว่าในคลิปนี้เนี่ยเราเนี่ยทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะคงทุกคน <laughs> พูดกี้พูดผิดภารกิจในคลิปนี้เนี่ยของเราเนี่ยคือซื้อจรวดตัวนี้นะผมนี่เรียบร้อยได้จรวดมาแล้วสามอันด้วยกันแล้วก็ได้เป็นทางด้านของเก้าอี้อันนี้มาด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราจะไว้ทำไอ้ที่ฟาร์มแบบที่คลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปก่อนหน้านั้นนะท่านผู้ชมที่ไว้กลิ้งหมุนนั่นเองนะก็จะฟาร์มค่อนข้างง่ายเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหค่อนข้างที่จะดีนะใช้ฟาร์มง่ายมากโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับซีรีส์กากไปเทพเนี่ยก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมเนี่ยคือ อี พี ที่สี่นะผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มจนในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ไปทางด้านของเจ็ตสีแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โอเคสำหรับ อ่าคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะฟาร์มหรือภารกิจเราเนี่ยคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับผมสำหรับ อี พี ที่สี่เนี่ยขอจบเท่านี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บ๊ายบาย